สวัสดี ลูกพระลูกเณร เพื่อนพระเพื่อนเณร ทั้งครูบาอาจารย์ที่ ได้ทำการจัดการให้มีการศึกษาเล่าเรียน ศาสนาโดยผ่านภาษาบาลี ลูกพระลูกเณรก็ได้ร่ำได้เรียนกัน ทั้งผู้ที่สอบได้ทั้งผู้ที่ สอบยังไม่ได้ไม่เป็นไร ขอให้ได้ศึกษาเล่าเรียนไว้ก่อน ทุกท่าน <coughs> ต้องภูมิใจเลยว่า คนในโลกมีจำนวนมาก แต่มีคนไม่มาก ที่ได้ศึกษาวิชานี้ วิชาที่จะทำให้รู้พุทธพจน์ อย่างถูกตรงถูกต้อง ไม่ผิดเพี้ยน ได้อรรถรสได้สาระ เอามาใช้ได้ แล้ววิชาเดียว คือพุทธพจน์เนี่ย เราศึกษาแล้วจิตใจจะอ่อนโยน อ่อนโยนไม่กระด้าง เป็นเป็นวิชาที่อัศจรรย์ เป็นความรู้ที่อัศจรรย์ ความรู้อื่นๆ <coughs> มากมายที่มีอยู่ในโลกศาสตร์ต่างๆ ความรู้เหล่านั้นอาจจะทำให้สุขบ้างทุกข์บ้าง แต่ส่วนมากก็จะเป็นไปเพื่อความทุกข์ เพราะมันต้องประกอบ เรียนไปแล้วมันต้องมีการแข่งขันแข่งแย่งแข่งขันกัน <coughs> แต่การศึกษาภาษาบาลี เพื่อให้ได้รู้พุทธพจน์เนี่ย ไม่ได้เรียนไปเพื่อแข่งแย่งแข่งขันอะไรกับใคร เป็นเรียนไปแล้วเพื่อ <coughs> ทบทวนความประพฤติของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นด้าน ด้านศีลด้านภาวนา ด้าน จริยธรรมอะไรนะทั้งหมดทั้งมวล ทบทวนแล้วทำให้เราขวนขวายในความดีได้ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมถึง ชีวิตเราถึงผกผันได้หันมาเรียนภาษาบาลี ทุกคนไม่ได้เรียนเพิ่งมาเริ่มเรียนในชาตินี้นะ ทุกคนที่ได้เรียนภาษาบาลีเนี่ย ต้องเรียนกันมาแล้วหลายภพหลายชาติ เรียนกันมาแล้วนับครั้งไม่ได้นับครั้งไม่ถ้วน ชาติแล้วชาติอีกได้ศึกษาเล่าเรียนเพราะนั้นกุศลเก่าๆจึงกระตุ้นเตือนตักเตือนชักนำให้เราได้กลับเข้ามาสู่ เส้นทางแห่งพระพุทธศาสนาอีก ขอให้เรา ตระหนักไว้เลยว่า เราได้ ได้ทำปณิธาน ที่เคยศึกษาเล่าเรียนไว้ต่อเนื่องมา ในชาตินี้อีกชาติหนึ่ง แล้วไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียว เราจะได้ศึกษาเล่าเรียน ต่อไปในชาติต่อๆไปอีก การศึกษามันจะง่ายขึ้นไปเรื่อยๆ ความรู้ที่เรารู้พุทธพจน์ที่เข้าใจพุทธพจน์ จากรู้น้อยก็ค่อยๆรู้มากขึ้นไปเรื่อยๆรู้ง่ายขึ้นไปเรื่อยๆเรียนรู้ได้ง่ายรู้ได้ไว จำได้มากทรงจำได้มาก เพราะฉะนั้น <coughs> ชีวิตที่เราหันกลับมาสู่คันถธุระ ตามที่พระเจ้าแนะนำว่า ธุระในพุทธศาสนามีสองประการ คือคันถธุระการศึกษา คำสอนของพระพุทธองค์ ทรงจำไว้บอกกล่าว แสดงกับบุคคลอื่นได้ <coughs> โดยเรียนมาหนึ่ง <coughs> คัมภีร์สองคัมภีร์สามคัมภีร์ หรือเรียนพระไตรปิฎกทั้งหมด อรรถกถาฎีกา อธิบายทั้งหมดเข้าใจ อย่างเนี้ยเรียกว่าคันถธุระตามที่ทุกคนได้ศึกษาเล่าเรียนมารู้กันแล้ว อีกประการหนึ่งวิปัสสนาธุระ เรียนไปแล้วเพื่อเอาความรู้เหล่านั้น เอามาปฏิบัติ พิจารณาตามความเป็นจริง ว่าอะไรเป็นทุกข์อะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ <coughs> อย่างนี้ เรียกว่าวิปัสสนาธุระ <coughs> เรียนเพื่อละ เรียนเพื่อละ คันธธุระเรียนเพื่อทรงศาสนาไว้ ทรงศาสนาไว้ให้รุ่นต่อต่อไปรับสืบทอดกันต่อไป <coughs> เราทำมาแล้วหลายภพหลายชาติชาตินี้เราเพียงแต่ รับช่วงต่อจากชาติที่ผ่านมา จะตั้งใจในชาตินี้หรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่เราสังเกตว่า บุญกุศลเก่าๆกระตุ้นเตือนชักนำเราให้ มาพบเส้นทาง ที่เราเคย ที่เราเคยดำเนินชีวิตมาแล้ว พอภพชาติมันปิดกั้นทำให้เราไม่รู้แต่เราประเมินได้ คาดคะเนเอาตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาพุทธศาสนาได้ อีกประการหนึ่ง <coughs> การศึกษาเราเรียนนี้ ต้องเรียนไปเพื่อ เพื่อจุดประสงค์เดิม พุทธพจน์ เรียนทรงจำพุทธพจน์เรียนรู้พุทธพจน์เรียน ให้อธิบายให้รู้ ความหมายของพุทธพจน์รู้พุทธประสงค์ ที่พระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสงค์ให้สัตว์โลกทั้งหลาย ได้รู้ได้เข้าใจในสภาวะธรรมทั้งปวง เราต้องตั้งใจอย่างนี้ ไม่ใช่ตั้งใจไว้ว่าเรียนไปเพื่อ ประโยคเก้า พอจบประโยคเก้าแล้วก็จบการเรียนการศึกษา ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าเรียนไปเพื่อสอบได้เรียนไปเพื่อประโยคนั้นประโยคนี้ เพื่อให้เสมอกับคนนั้นให้เท่าทันกับคนนี้ให้ชนะคนนั้นให้ชนะคนนี้ อย่างนี้ตั้งใจไว้ไม่ถูกเนาะ นะ ถ้าตั้งใจไว้ถูกเราไม่ได้เรียนไปเพื่อ ข่มเหงรังแกใครไม่ได้เรียนไปเพื่ออวดใคร ไม่ได้เรียนไปเพื่อ <coughs> ไว้ ประกาศให้คนชาวโลกรู้ว่าเราเรียนมาแล้วจบแล้วนะ ประโยคเก้านะ เป็นที่นับถือของคนทั่วไปไม่ใช่ เราไม่ได้เรียนเพื่อต้องการให้ใครมานับถือ แต่เราต้องเรียน เราตั้งใจเรียนเพื่อความเข้าใจถูกต้องต่อพุทธพจน์ ในพุทธพจน์ แล้วเพื่อทรงจำไว้ บอกต่อกับคนอื่น แนะนำคนอื่นได้ อย่างนี้ต่างหาก เพราะฉะนั้นจะสอบได้สอบตก จะไม่มีผลกระทบต่อจิตใจของเราเลยเพราะเราตั้งใจไว้ถูก อีกประการหนึ่งอยากจะ บอกลูกพระลูกเณรอย่างนี้ บางทีเราเรียนแล้วนะ <coughs> ตามที่เขาพูดกันว่า พอได้ประโยคเก้าแล้วประตูวัดไม่พอที่เราจะเดินผ่าน คือมันแคบเกินไป เขามีคำเปรียบเทียบเปรียบเปยกันอย่างนั้น เราจะไม่เป็นคนแบบนั้น คือ เราเรียนแล้วจะต้องอ่อนน้อม รู้การอันควรรู้บุคคลอันควร ยังเคารพบุคคลที่ควรเคารพเหมือนเดิม ไม่ไม่ใช่พอเรียน ได้ประโยคเก้าแล้ว ครูบาอาจารย์ยังไม่ถึงประโยคเก้า อุปัชฌาย์ไม่ได้ถึงประโยคเก้า เราก็จะ รู้สึกว่าท่านเหล่านั้นด้อยกว่าเราอย่างนี้ถ้าคิดอย่างนี้ก็ เป็นมานะที่ตั้งไว้ไม่ถูกต้องเนาะ เออเราก็จะไม่เป็นแบบนั้น <coughs> ส่วนมาก อาจารย์จะบอกลูกศิษย์ไว้ว่า บอกลูกพระลูกเณรที่ ที่ผ่านมาว่า ได้ประโยคเก้าแล้วก็อย่า อย่าทอดทิ้งการสวดมนต์ทำวัดนะ การสาธยายต่างๆอย่าทอดทิ้ง ไม่ใช่เพียงเท่านั้น อย่าลืมไม้กวาด อย่าลืมไม้ถูพื้น อย่าลืมกฎระเบียบพระวินัยต่างๆนะ ศีลสังวรต้องตั้งใจไว้ให้ดี ปาฏิโมกข์สังวรศีลเราต้องมี <coughs> พัฒนาไปจนถึง ปฏิบัติอยู่ใน จตุปาริสุทธิศีลเนี่ยเราต้องตั้งใจไว้อย่างนี้ ถึงจะเป็นไปตามพุทธประสงค์ที่พระพุทธเจ้าอนุญาตให้เราศึกษาเล่าเรียนกัน เนาะ เราจะไม่ลืมอย่างนี้ แต่เรียนแล้วบางคน บอกว่าจบประโยคเก้าแล้วเราพอตรงนี้ก็คิดไม่ถูกนะ อ่าคิดไม่ถูก เพราะไม่งั้นเราเรียนไปแค่นั้นเลยกลายเป็น น้ำชาล้นแก้วเลยใครจะเพิ่มใครจะเติมเราไม่ได้เลย จริงจริงๆแล้วเราที่เราเรียนจบประโยคเก้า ถ้าเปรียบเทียบความรู้ในพระไตรปิฎก มันนิดเดียวไม่เท่านิ้วก้อยเลยอ่ะใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเราอย่ามักน้อยในการ ศึกษาธรรมะของพระเจ้า อย่าอย่ามักน้อยในธรรม ต้องขวนขวาย นะ ศึกษาค้นคว้า ในสูตรต่างๆในคัมภีร์ต่างๆ ในพระไตรปิฎกไม่ว่าจะเป็นพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรม ต้องขวนขวายไปเรื่อยๆถึงจบประโยคเก้าแล้ว เราเรียนตลอดชีวิต ความรู้ในพุทธศาสนาก็ยังไม่ได้ส่วน ส่วนหนึ่งเลยนิดเดียวเรายังไม่ได้เพราะนั้น เราต้องอุทิศชีวิตแบบนี้ ต้องอุทิศชีวิตแบบนี้ ชีวิตเราจึงจะไม่ ไม่ว่างไม่เปล่า แล้วก็ไม่ทุกข์ หรือมีทุกข์น้อยกับการศึกษา มี บางที บางคนตั้งใจไว้ไม่ถูกใช่ไหม พอเรียนจบประโยคเก้า เขานิมนต์บรรยายธรรม เทศนาสั่งสอน พอมีคนฟังน้อยหรือคนไม่ค่อยสนใจฟัง เราก็จะขัดเคืองใจ ว่าเขาทำไมไม่ฟังเรา อย่างนี้ก็ตั้งใจไว้ไม่ถูก เพราะฉะนั้นเวลาเราจะ ถ่ายทอด สืบทอดพระศาสนา เราเรียนมาแล้ว เราต้องบอกต่อถ้าไม่ต้องบอกต่อไม่ไม่แสดงต่อไม่ ไม่สอนต่อ ความรู้ของเราก็เป็นหมัน ไม่ผลิผลอะไร ในทางเจริญเลย แต่ถ้าเมื่อเราตั้งใจว่าเราจะ บอกต่อสอนต่อ มันก็ต้องตั้งใจว่า จะไม่เป็นไปเพื่อคำยกย่องยกยอของใครๆนะ เป็นอย่างนั้น ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจว่า จะ สอนเพื่อลาภจะเทศนาเพื่อลาภ อย่างนั้น ถ้าเราไม่ได้ตามนั้น จิตใจของเราก็ขัดเคือง ปฏิฆะก็เกิดขึ้น กุศลก็ไม่เกิดอีกเห็นไหมใช่ไหมเออใครเคยเป็นบ้างล่ะ ใครเคยเจอบ้างถ้าใครยังไม่เจอก็ ก็อย่าทำอย่าวางใจอย่างนั้นเนาะ เนาะ วางใจให้ถูกตั้งใจไว้ให้ถูก <coughs> ต้องมีฉันทะ มีกุศลฉันทะ ในการศึกษาเราเรียนสำหรับผู้ที่ยัง สอบไม่ผ่านทั้งหมดทุกชั้น แล้วก็ สำหรับผู้ที่สอบผ่านประโยคเก้าแล้วก็มีกุศลฉันทะต่อไปอีก จะค้นคว้า หาความรู้ในพระไตรปิฎกเพิ่มเติมขึ้นทุกวันทุกวันวันละนิดวันละหน่อย แล้วก็นำมาถ่ายทอดให้ ให้ลูกศิษย์ฟังให้ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้อุปถัมภ์ศาสนา ให้เขาได้รับประโยชน์ในการฟัง เราแสดงเขาฟัง นั่นคือการ การเรียนการสอนในพุทธศาสนา <coughs> ทำหน้าที่ของเราแล้ว อย่าง อย่าง ถูกต้องตั้งใจไว้ถูกต้องนะ เราก็จะเป็นคน มีกุศลฉันทะ ไม่ทำตนให้เดือดร้อน ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่ไม่ทำตนให้เดือดร้อนอย่างเดียว เรากลับมีความสุข มีความเจริญในธรรมเนืองเนืองไป ต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ในงาน งานฉลอง ผู้ที่สอบได้ ไม่ว่าจะเป็นชั้นไหน นะ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจไว้ดี ถูกต้องคนที่สอบไม่ได้ก็ไม่อย่าพึงเสียใจ เพราะว่าการสอบได้สอบไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับ เวลาตัดสินใจในขณะสอบ แวบเดียวเท่านั้น ใช่ไหมเออแล้วมันก็ไม่ได้วัดว่า คน คนสอบไม่ผ่านเป็นคนเกียจคร้าน หรือเป็นคนไม่ดีไม่ใช่ เออ สอบไม่ผ่านก็เพราะเราตัดสินใจ ในศัพท์นั้นๆแวบเดียวผิดไปประโยคนั้นแวบเดียวผิด ผิดไป หรืออีกอย่างหนึ่งเราจะคิดว่าเพราะ ความขยันของเรายังไม่เต็ม ยังไม่ยังไม่เต็มพิกัด ในความสามารถของเรา เราท้อแท้ท้อถอยในช่วงนึง เราจะไม่เป็นอย่างนั้นอีก อย่างนี้เราก็จะพบสบ ความปรารถนาสมปรารถนาของเราได้ในวันหนึ่ง นะเพราะฉะนั้น ขอบใจ ที่ทุกคน สนใจการศึกษาภาษาบาลี นะ อย่าลืมนะ เรียนไปด้วย สวดมนต์ทำวัดไปด้วย กวาดวัดไปด้วย สอนธรรมไปด้วย ถูศาลาไปด้วย ปฏิบัติข้อวัด ล้างบาตรล้าง เก็บบาตรอย่างถูกต้องตามวินัยด้วย ห่มผ้าตามพระวินัยด้วยตามที่เราเรียนเรียนมา เนี่ยเราทำข้อวัด ทั้งหมดแล้วมันจะงดงาม เป็นผู้มีประโยชน์ในศาสนา ผู้คนพบเห็น เรายังไม่ต้องไปทำอะไร เพียงแต่เราประพฤติตามข้อวัดตามธรรมวินัยที่พระเจ้าทรงอนุญาตไว้ทรงห้ามไว้ เพียงเท่านี้ ก็ทำให้กุศลเกิดขึ้นในใจของบุคคลผู้พบเห็นผู้ได้ยินข่าว เขาเหล่านั้นก็จะมีศรัทธาในพระศาสนา เช่นนี้เราก็ได้ชื่อว่า ช่วยประกาศพระศาสนา นำพาคำสอนของพระเจ้าเข้าไปสู่จิตใจของ ของ ชาวพุทธ ได้อย่าง บริบูรณ์แล้วตามความสามารถของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอ อนุโมทนาชื่นชมกับ คณะครูบาอาจารย์ที่จัดงานนี้ขึ้น แล้วก็คณะศิษย์ทั้งหลายที่ได้ ศึกษาเล่าเรียน ผู้ร่วมงานจะเป็นผู้สอบได้หรือไม่สอบไม่ยังไม่ผ่าน ก็ขออนุโมทนา กุศลเจตนาของทุกๆคน นะ ขอให้ทุกคน มีจิตใจดีในการศึกษามีความสุข มีความเจริญในความในการเรียนรู้ ให้รู้ง่าย เข้าใจง่าย ไปเรื่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ นะอย่าทอดทิ้ง อย่าทอดทิ้งพระศาสนา พระศาสนาก็จะไม่ทอดทิ้งเรา เรา รักษาศีลศีลก็รักษาเรา อย่างนี้เนาะ เอาละวันนี้แค่นี้แหละก่อน นะขอให้ทุกคน มีจิตใจอันเบิกบานอยู่ในกุศลของตนของตน ด้วยกันทุกคน ทุกท่านเทอญ